สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหวยมาเสี่ยงโชคกันที่ญี่ปุ่นกันดูว่า คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาซื้อหวยอะไรกันบ้าง วันนี้ที่จะมาแนะนำก็คือหวยออนไลน์ประเภทประเภทหนึ่งที่ อ่าผมก็ลองซื้อดู มันก็ ก็เรียกว่าเป็น Lotto Six Lotto Seven หรือว่า Number นี่ก็คือหวยนี่ก็คือสามารถซื้อในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็เหมือนเราสามารถซื้อได้ทุกวัน อย่างเช่น Lotto Six เนี่ยก็จะออกวันอังคารกับวันพฤหัส ทุกทุกทุกอาทิตย์นะครับ ส่วนไอ้ Lotto Seven เนี่ยก็จะออกวันศุกร์ ส่วนไอ้นี้ก็จะคือออกทุก เป็นเขาเรียกว่า mini Lotto ไอ้ mini Lotto ก็คือจะออกทุกวันอังคาร ทุกวันอังคาร ส่วนที่จะออกทุกวันก็คือ number number six แล้วก็ number four ก็คือเหมือนเราซื้อหวยสามเลขเลขท้ายสามตัวเลขท้ายสี่ตัวก็คือตัวนี้จะออกทุกวันก็คือเราสามารถซื้อได้ทุกวัน ส่วนรางวัลใหญ่ๆก็คืออันนี้ Lotto Six เนี่ยก็คือแปดออกคูเองก็คือคูณสามเข้าไปก็คือประมาณสองร้อยสี่สิบล้านบาท ส่วน Lotto Seven ถ้าเราถูกนี่ก็คือประมาณสามร้อยล้านบาทที่เราถูก แต่ตัวนี้มันก็คือมันก็จะมียอดเงินค้างที่เหลือคราวที่แล้วที่คนยังซื้ออยู่แล้วมันไม่ถูก วันนี้ก็คือผมจะมาสาธิตวิธีการซื้อแบบง่ายๆสักอันหนึ่งก็คือในส่วนของพรุ่งนี้มันจะออก Lotto Seven ผมก็จะซื้อหนึ่ง หนึ่งใบนะครับ วิธีการสาธิตก็คือก็เข้าไปที่ เข้าไปที่ Lotto Seven เนี่ยก็คือส่วนสีน้ำเงินก็คือเข้าไปปุ๊บทีนี้ผมก็เข้าไปเลือก มันก็จะมีแบบให้เราเลือกเอง หมายเลขที่เราชอบนี่เราสามารถเลือกเอง หรือว่ามันจะเป็นแบบ random ก็คือเราไม่รู้จะเอาเบอร์ไหนดีเราก็กด random มันจะเลือกให้เราอัตโนมัติ วันนี้ผมก็อยากจะรู้ว่าผมมีโชคหรือเปล่า ผมเลือกแบบ random ก็คือกด random มันก็จะ random ตัวนี้ไป ถ้าสมมุติ ก็คือถ้าผมมีดวงเท่านี้ก็คือมันจะ random ให้ แล้วถ้าถูกพวกนี้ก็คือผมจะมีเป็นเศรษฐีที่รับเงินที่รางวัลสามร้อยล้านบาท วันนี้เราก็ทุกคนช่วยกันจำนะครับว่ามีเลขอะไรบ้างถ้าเกิดผมถูกเนี่ยก็คือสามร้อยล้านบาท ก็โอเคเข้าไป ก็กด ตัวนี้ก็จะหมายเลขที่มันแรนดอมมาให้เราแล้ว ถ้าพรุ่งนี้มันออกมาตามเลขนี้ก็คือเราสามารถมันก็จะขึ้นเงินเข้าอัตโนมัติในบัญชีธนาคารเราเลย ก็กด password เข้าไป มันก็จะขึ้นมาเสร็จแล้วว่า เราซื้อไปแล้ว เสร็จแล้ว ทีนี้ผมก็จะมาสา ผมที่ผมเคยซื้อมาหลายๆครั้งนี่ก็คือเคยถูก เคยถูกอยู่ครั้งหนึ่งก็คือถูกรางวัลอะไรบ้าง ผมก็จะมาแนะนำให้ดู ก็คือเคยถูกที่รางวัลลอตโต้ซิกนะครับ ก็คือ ถูกรางวัลที่ห้า ได้มา หนึ่งพัน เยนก็ประมาณ สามร้อย บาท ซื้อไป สองร้อย เยนก็ประมาณ หกสิบ บาท ก็จะบอกว่าเราซื้อเลข เลขหมายเลขเนี้ย แล้วมันเลขที่ออกก็คือหมายเลขข้างบนนี้ เอ้ย นี่ที่เราหมาย หมายเลขที่ออก ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเราที่เราเลือกเข้าไป ก็ถูกมา ถ้าอันนี้รางวัลที่ห้า ถ้ารางวัลที่หนึ่งก็คือ อย่างที่ ที่บอกเมื่อกี้คือ หก หกเองก็คือประมาณ หนึ่งร้อย สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท ก็คือ จะเป็นเศรษฐีได้เหมือนกันในที่ญี่ปุ่น แต่ที่ญี่ปุ่นเวลาเราถูกลอตเตอรี่ก็คือ เขาจะไม่เอามาลงหนังสือพิมพ์ เหมือนที่บ้านเมืองเรา ก็คือใครถูกหวยก็จะเอารูปใหญ่ๆมาลง แต่คนญี่ปุ่นก็คือคนที่ถูกหวยถูกลอตเตอรี่เนี่ย ก็คือเขาจะเงียบไว้ ก็คือเป็นความมีความเหมือนเป็นความเป็นส่วนส่วนตัวมากมากกว่า ก็คืออาจจะไม่เหมือนบ้านเราที่ว่าถ้าถูกแล้วก็คือเพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องอะไรก็คือมาขอตังค์ แต่สำหรับคนญี่ปุ่นก็คือเงียบ เงียบ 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 แล้วก็ถูกรางวัลลอตเตอรี่นี่ก็คือจะไม่ต้องเสียภาษีก็คือเราสามารถได้เงินรางวัลสดๆตามยอดที่ถูก ก็มารอลุ้นพรุ่งนี้แล้วผมจะแจ้งให้ทีว่าผมถูกหรือไม่ถูกในวันพรุ่งนี้เรามารอลุ้นกันนะครับ ขอบคุณครับ